สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดวิว TikTok นะคะ แบบสุ่มกัน จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเลือก TikTok น้องคนนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะปั๊มยอดวิวให้น้องนะคะ โพสต์นี้นะคะ โพสต์แรกเลย อ่าละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่ Google นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า kmm ลบ th ตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้กดลิงก์แรกเลยค่ะ อ่ะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถตรงสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยค่ะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ อ่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แค่มีชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ จากนั้นก็คลิกสองช่องนี้นะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลย เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่า เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะปั๊มยอดวิวนะคะ อ่า เราจะมาลองทดลองใช้งานฟรีนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เลือกเข้าไป เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ ก็คือปั๊มยอดวิวนะคะ อ่า จากนั้นให้ทุกคนนะคะ ไป copy link เลยค่ะ เราต้องการที่จะปั๊มยอดนี้นะคะ อันนี้ก็คลิกเข้ามาแล้วก็ copy ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการค่ะ เอาไปเลยค่ะ หนึ่งพัน ปั๊มให้น้องค่ะ ค่าบริการศูนย์บาท <laughs> จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลย อ่า เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ค่าบริการศูนย์บาทด้วยนะคะ อ่า สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ หรือต้องการบริการอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่มีศูนย์บาทให้นะคะ ก็ต้องใช้เงินกันนะคะ นี่ตอนนี้เหลือเก้าบาท อ่า สามารถมาเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เอ่อ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet แล้วก็อังเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ วันนี้นะคะ เราจะต้องการที่จะแบบเติมเงินแบบโอนเงินแนบสลิป เอ้ย คิว อาร์ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ก็เลือกไปเลย แล้วก็เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กดเติมเงินได้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อทุกคนได้เติมเงินแล้วนะคะ เงินก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ และตรงนี้ก็คือจะบอกประวัติการเติมเงินของทุกคนนะคะ อ่า ต่อมาเรามาดูที่บริการของเราดีกว่าค่ะ บริการของเรานะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram นะคะ แล้วก็ Twitter นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้นะคะ ก็แค่คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วกดดูนะคะ แล้วก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ อืม เรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประวัติคำสั่งซื้อของเราตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างกำลังดำเนินการนะคะ อ่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาต่างๆนะคะ ทางเว็บไซต์หรือการเติมเงินนะคะ ก็สามารถที่จะมาแจ้งแอดมินได้ทั้งหมด สอง ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือกับ ไลน์ นะคะอ่ะของ ไลน์ นะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ตามนี้ได้เลยค่ะ kmm th นะคะ หรือจะคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็น คิว อาร์ code แบบนี้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ อ่ะอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามีปัญหาด้านออเดอร์หรือการชำระเงินนะคะ ก็สามารถที่จะมาบอกตรงนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับแนบไฟล์รูปภาพนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูที่การแนะนำเพื่อนค่ะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลยแค่ทุกคนนะคะ copy ลิงก์ตรงนี้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่า ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะทางแอปพลิเคชันนะคะ ก็มี ขออภัยค่ะ ทางเว็บนะคะ ก็มีแอปพลิเคชันให้โหลดกันแล้วนะคะ คือชื่อว่าแอป kmm th dot com นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเล่นมือถือนะคะ อ่า และนี่นะคะคือหน้าตาของเว็บไซต์ของ kmm th นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ายอดที่เราปั๊มวิวเมื่อกี้ตอนนี้ขึ้นหรือยังนะคะ ก็กลับมาที่หน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็กดรีรอบหนึ่งค่ะ ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ยอดวิวขึ้นแล้วดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากเกินไปนะคะ อ่า เมื่อเรารีไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเต็ม เต็มที่แล้วนะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็สามารถจะสมัครสมาชิกกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหากพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ แล้วส่วนลิงก์นะคะ เราจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ